รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการปันฝันปันยิ้ม รายการที่พร้อมเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคม ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมง 5 นาทีทางช่อง 5 แห่งนี้ค่ะ ดิฉันแมงปอปริศยาคูหามุก รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ การที่คนเราจะเจอในสิ่งที่ตัวเองรัก บางครั้งต้องใช้เวลา แต่เมื่อเจอแล้วได้นำสิ่งที่ตนรัก ไปช่วยสังคม ให้เกิดประโยชน์ นั่นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากค่ะ เช่นเดียวกับชายคนนี้ ที่ทางรายการปันฝันปันยิ้ม จะพาเขามาให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักกัน เขามีอาชีพตัดขนสุนัข ขณะเดียวกันก็เป็นจิตอาสา ตัดขนสุนัขฟรีให้แก่ผู้ที่นำสุนัขจรจัดมาเลี้ยง เขาเดินทางไปหลายจังหวัด เพื่อตัดขนสุนัขให้น่ารักน่าสนใจ จนมีผู้อยากนำไปอุปการะ วันนี้เราตามเขามาตัดขนสุนัขให้กับมูลนิธิเซฟโซ นอกจากเราจะได้เห็นการทำงานของเขาแล้ว ยังจะได้พูดคุยถึงแรงบันดาลใจในการมาเป็นจิตอาสาอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปออยู่กับคุณแอดดี้เกรียงไกรท่าตวากร จิตอาสาหนุ่มผู้อุทิศตัวตัดขนสุนัขฟรีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอดดี้
สวัสดีครับ
ปอขออนุญาตเรียกว่าพี่แอดดี้นะคะ
ครับ
พี่แอดดี้เริ่มทำอาชีพตัดขนสุนัขมานานหรือยังคะ
7 ปีกว่าๆแล้วครับจากปีนี้จะเริ่มเข้าปีที่8แล้วครับ
แล้วเพราะอะไรถึงเริ่มตัดขนสุนัขจรจัดฟรีคะ
มันมีเมื่อครั้งหนึ่งหลายๆปีก่อนนะครับเคยบังเอิญได้ดูสารคดีของชาวต่างชาติที่ว่าเขาช่วยเหลือหมาจรจัดในประเทศของเขานะครับพอเราดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราประทับใจ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม
แล้วมันก็จะมีคลิปเกี่ยวกับสารคดีการช่วยเหลือสัตว์ขึ้นมาให้เราดูทั้งวันนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็สงสัยว่าทำไม หลายๆคลิปที่เราดูเราไม่เคยเห็นชาวเอเชียหรือว่าคนไทยทำเลยครับ เห็นแต่ฝรั่ง
อืม ค่ะ
เขาช่วยเหลือกันไง เราก็เลยอยากจะลองทำกับเขาบ้างครับ ก็เลยตัดสินใจไปเรียน
ไปเรียนตัดขนสุนัข
ใช่ด้วยการเข้า Google แล้วก็ search หาดูว่ามีที่ไหนเปิดรับสอนตัดขนหมาในประเทศไทยบ้าง ที่ว่าราคาไม่แพง
ค่ะ ค่ะ
บอกเขาว่า สาเหตุที่เราจะมาเรียนตัดขนหมา เราไม่ได้ตั้งใจเปิดร้านนะ เราตั้งใจที่จะไป ช่วยเหลือหมาจรจัดด้วยการตัดขนตะเวนไปตามบ้านพักพิง หรือว่ามูลนิธิสัตว์พิการที่มีมากมายในไทย
แล้วก็ปอทราบมาว่าเวลาที่พี่แอดดี้ตัดขนสุนัขอะค่ะอันนี้คือพี่ได้ไอเดียมาจากไหนบ้างคะ
ตาม ทรงผมของลูกค้าที่อุ้มหมาเข้ามาในร้าน
ค่ะ
ถ้าเขาอุ้มชิสุพุดเดิ้ล
ค่ะ
เข้ามาในร้านเรา
ค่ะ
คนอุ้มเขาตัดผมหน้าม้ามาเข้ามาอย่างเงี้ย
อา <chuckles>
พี่ก็เลยตัดทรงหน้าม้าให้หมาเขาเลย
อ๋อ
เขาก็เลยชอบกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็คือตอนนี้ปอก็กำลังเข้าใจว่าพี่แอดดี้ก็จะมีร้านตัดขนสุนัขอยู่แล้วเปิดร้านตามปกติด้วยแต่ว่าถ้าคนที่นำสุนัขจรจัดเข้ามาในร้านพี่แอดดี้ก็จะตัดขนให้ฟรี
ใช่ ใช่ ตลอดชีวิตของหมาครับ
ตลอดชีวิตของหมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแค่เข้ามาบอกว่านี่เป็นหมาจรจัดไม่ว่าจะกี่ปีก็ช่างเป็นอดีตของหมาจรจัดหมาวัดหมาที่ไปขอเขามา
อืม
หมาของคนแก่ที่ว่าอายุ60ปีขึ้นไป
อืมผู้สูงอายุ
จะรวยจะจนพี่ไม่สนอ่ะ
ค่ะ
ขอแค่อุ้มเข้ามาในร้านพี่พี่ก็ตัดให้ฟรีครับ
ก็ตัดฟรีอีกนะคะ
พี่ไม่อยากได้เงินผู้สูงอายุครับแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือหมาจรจัดต่างจังหวัดนี้คือ
ค่ะ
มันเริ่มเข้าปีที่2ของการเปิดร้านตัดขนหมา
ค่ะ
พี่ถึงเริ่มเดินสายออกต่างจังหวัดพอขึ้นมาปีที่2นี่ก็คือเริ่มที่อยากจะตอบแทนคนที่ช่วยเหลือ หมาจรจัดหมาพิการที่มีมากมายในไทยครับ
ค่ะ
พวกนี้เขาเหนื่อย
ค่ะ
เราอยากจะไปให้กำลังใจเขาด้วยการตัดขนช่วยลดภาระตัวหนึ่งก็หลายร้อย
อืม ค่ะ
มันเป็นเงินหลายหมื่น
อืม
เราก็เลยลองเข้า Google เริ่มไล่ทุกที่เลยครับว่าแต่ละที่มีใครเลี้ยงหมาขนยาวบ้างที่เป็นหมาจรใช่ครับแล้วก็โทรไป
อืม จังหวัดไหนบ้างอืมค่ะ
ถ้าเขาตอบรับมาว่าอยากให้เราช่วย เราก็เดินทางไปช่วยเขาเลยเข้าปีที่4ปีที่5นี้คนเริ่มขอให้เราช่วยเหลือหมาเยอะมาก
อืม ค่ะ
จนเราแทบจะไม่มีเวลาได้เปิดร้านเลย
ไม่มีรายได้แทบไม่มีรายได้จากตรงนั้นอืม
แทบไม่มีรายได้เลย พอทุกคน เริ่มติดตามเราเยอะขึ้นเขาก็เริ่มเห็นว่าเราทำงานไม่หยุดแล้วแต่ละที่ที่เราไปก็
ค่ะ
เราไปทำงานจริงๆนะครับ
ค่ะ
จำนวนหมาที่เราช่วยก็เยอะ แล้วก็เรามีค่าใช้จ่าย เขาก็เลยเสนอว่าต่อไปถ้าจะทำจิตอาสาตัดขนหมาน่ะลองโพสต์เลขที่บัญชีดูไหมเผื่อจะมีเพื่อนๆช่วยเหลือค่าเดินทาง เงินที่ได้มาเนี่ยเราไม่ได้เอาไปแค่เป็นค่าเดินทางหรือว่ารับคอมมิแต่ว่า เราเอาไปช่วยทุกสถานที่เกือบทุกสถานที่ที่เราไปแล้วมันเดือดร้อน
ค่ะพี่แอดดี้คะปออยากทราบว่าพี่แอดดี้รู้จักมูลนิธิเซฟโซได้ยังไงคะ
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
2ปีที่แล้ว
คุณติ๊กเจ้าของมูลนิธิครับโทรมาเองบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่อดี้อันนี้โทรมาจากเซฟโซ เรามีหมาสายพันธุ์ขนยาวที่เป็นหมาพิการเยอะพี่เอ็ดดี้อยากมาช่วยทางเซฟโซบ้างไหม
อืม ค่ะ
เขาติดต่อมาเอง
ค่ะ
เราก็รีบรับเลยเพราะเราอยากมาอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม
รอบนี้เป็นรอบที่5แล้วครับที่
อืม
มาแต่ละครั้งก็จะอยู่ประมาณ4วัน
ค่ะอืม
3-4 วันเพราะว่าหมาเขาเยอะ
ถือว่าโชคดีมากๆที่ได้มาเจอพี่แอดดี้นะคะแล้วก็พี่แอดดี้ก็กำลังจะมาตัดขนสุนัขด้วย
ครับ ใช่ครับ
ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการ เรียนตัดขนสุนัขกับพี่แอดดี้เลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้พักสักครู่แล้วช่วงหน้ามาชมการตัดขนสุนัขจรจัดของพี่เอ็ดดี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะ เมื่อช่วงที่ผ่านมาเราได้ทราบถึงแรงบันดาลใจของการเป็นจิตอาสาตัดขนสุนัขฟรีจากพี่เอ็ดดี้ไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูการทำงานของพี่เอ็ดดี้กันค่ะ ว่าเขาจะใช้เวลานานไหมในการออกแบบขนให้กับน้องหมานะคะ แล้วก็ จะออกแบบเป็นทรงแปลกใหม่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะ พี่เอ็ดดี้เชิญเลยค่ะ
ครับ
ใส่หน้ากากก่อนนะคะ
ใช่ครับขนมันฟุ้งครับ
อืม
เดี๋ยวตรงนี้ต้องรีบทำไปเร็วเพราะว่าเป็นหมาอายุมากแล้ว
ขนยาวอย่างนี้ถือว่ายาวไหมคะ
แบบนี้ ไม่ยาวมากแต่ว่าต้องตัดเพราะว่าเป็นหมาสายพันธุ์
ไม่ยาวมาก
มันพิการนะครับต้องช่วยมันก่อน
อืม
หากฝันเธอ
พี่แอนดี้คะปออยากทราบว่าเวลาเราตัดขนน้องหมาเนี่ยค่ะเราเคยเจอแบบปัญหา ที่โดนสุนัขทำร้ายเนี่ยเราจะทำยังไงคะ
ถ้าเป็นหมาดุมากแต่เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราต้องตัดหมาดุครับก็คนที่ว่าขอความช่วยเหลือมาเขาต้องช่วยเราจับนะครับโอกาสถูกหมากัดมีตลอดเวลาครับ
ค่ะ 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 ในการที่จะตัดขนสุนัขแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างถ้าเราเป็นมือใหม่ไม่ชำนาญไป ตัดโดนเขาบาดเจ็บเขาอาจจะทำร้ายเราได้ แนะนำว่าท่านผู้ชมทางบ้านเห็นทำง่ายๆอย่างนี้อย่าไปลองทำเองนะคะ
ใช่เพราะพี่โดนกัดมาแล้ว
ต้องมี นอกจากจะต้องระวังหมากัดแล้วยังต้องระวังใบมีดบาดมือตัวเองด้วย
ระวังใบมีดโดนหมาครับ
<laughs>
โดนทำเขาบาดเจ็บครับถ้าเผื่อ
โดนเขาบาดเจ็บ
ตัดขนหมาแล้วทำเขาบาดเจ็บจะรู้สึกไม่ดีครับ
ใจเย็นค่ะนิดเดียวนะนิดเดียว
นิดเดียวนะลูก ที่นี่ตาบอดเยอะมากเลยครับกับที่ว่าขาลากอะครับ
อันนี้ก็ขาลาก
ขาลากครับตัวนี้น่าจะโดนรถเหยียบมาครับมัน
น้อยลงแล้ว
จะดีขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากการที่ว่าเรากลับมาหาเขาบ่อยๆอะ
ค่ะ
ทุกตัวที่เห็นพิการนี่คือผ่านการตัดขนมาหมดแล้วนะ
ค่ะอ๋อ
หลายรอบแล้วจากที่ว่า สภาพย่ำแย่แผลเปื่อยมีแต่หนองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ดีขึ้นนะครับ
พี่เอ็ดดี้คะอยากจะทราบเรื่องอย่างการตัดเล็บของน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะคือเล็บยาวขนาดไหนถึงจะตัดนะคะหรือว่าต้องเล็มเรื่อยๆหรือยังไงคะค่ะ
เราจะเลือกดูเฉพาะตัวที่ว่ามีเล็บยาวมากๆแบบโค้งเขาฝังเนื้อตัวเองอะครับ
อืม
พวกนี้เวลาเดินจะเจ็บมากเราต้องช่วยเขาด้วยการตัดเล็บออกแล้วก็ทายาวิธีการตัดเล็บก็ให้เล็งประมาณสักครึ่งหนึ่งของเล็บก็พอครับไม่ต้องเข้าลึกมาก
ค่ะ ครึ่งหนึ่งของเล็บ
ให้เหลือไว้เขาได้ไว้ป้องกันตัวด้วยครับ
อื ม
แต่ส่วนมากเล็บที่มีปัญหา จะเป็นพวกติ่งก้อย
อืม
จะฝังเข้าไปในเท้าอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้หมาจรจัดที่เป็นหมาพิการส่วนมากจะทำได้แค่ตัดให้สั้นที่สุดเพื่อให้เขาสบายตัวแล้วก็ช่วงที่ว่าเป็นแผลกดทับก็ต้องเอาให้เกลี้ยงๆแล้วก็พาเขา สอนคนงานเขาว่าวิธีไถเกลียนช่วงรอบๆแผลกดทับอ่ะให้ทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งที่นี่พี่สอนจนเป็นทุกคนเป็นหมดแล้ว
อ๋อ อย่างนี้คือตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ตัวนี้เสร็จแล้วครับตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรมากเพราะว่าเป็นหมาขนไม่ยาวมากแต่ว่าเราช่วยเขาในเรื่องให้เขาสบายตัวขึ้นนะครับเพราะว่า
อ่า ค่ะ
ตัวนี้ขาลาก มันไปไหนไกลมากไม่ได้เหมือนหมาตัวอื่นเนี่ยครับ
อืม ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าปออยากทราบว่าทำไมพี่เอ็ดดี้ถึงเลือกทรงนี้ให้กับน้องหมาคะ
ตัวนี้ไม่ได้มีทรงอะไรมากครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ตัดเราก็ไถขนไปตามสภาพของขนของหมานะครับ
อืม อืม
ตัวนี้ตัดเป็นแบบไถเกรียนธรรมดาไม่ได้ มีอะไรลูกเล่นมากมาย
อืมตัวอย่างที่พี่เอ็ดดี้ได้ออกแบบทรงมาให้น้องแล้วอ่ะตัวนี้นี่คือออกแบบจากอะไรบ้างคะ
ใช่ ใช่ ก็พอดีเขาเป็นหมาพิการที่ว่าค่อนข้างจะเป็นออกแนวต้อนรับอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็อยากให้เขาเวลาที่ว่ามีคนมาเยี่ยมเซฟโซ
อืม
มาเยี่ยมหมาพิการอะไรเงี้ย
อืม
ตัวนี้มันชอบออกมาเล่นด้วยก็อยากให้เขาได้เห็นหมาน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับ
อื ม
แล้วก็นี่เป็นรอบที่5แล้วที่ว่าเราตัดตรงนี้ให้เขาครับ
ค่ะอืม
แล้วส่วนตัวนี้ก็ ขนมันยาว
ขนยาว
<laughs> อยากให้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าก่อนตัดหลังตัดมันสามารถทำอะไรได้มากมายนะครับ
อืม
อย่างการ ช่วยเหลือพวกหมาจรจัดหาบ้านในแบบของพี่ก็คือ
ค่ะ
พี่จะถ่ายรูปที่ว่าเป็นก่อนตัดที่มีสภาพ ขนเน่าเสียของหมาไว้แล้วก็ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเปรียบเทียบระหว่างก่อนตัดและหลังตัดแบบนี้ครับด้วยการตัดแต่งทรงแบบไหนก็ได้ให้หมาออกมาดูแปลกๆหมาตัวนั้นจะสามารถหาบ้านใหม่ได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะแน่นอนว่าได้บ้านแน่อย่างเงี้ยครับ
อืม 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 สุดท้ายนี้นะคะปออยากให้พี่แอดดี้ช่วยฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าคนที่ดูแลสุนัขรวมถึงคนทั่วๆไปนะคะเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือน้องหมาดูแลสุนัขแบบนี้ค่ะ
ครับพี่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจ ถ้าเผื่อว่า ท่านอยากจะหาสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัวในเรื่องของการรับเลี้ยง หมาแมวเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวอยากให้ท่านลองศึกษาสายพันธุ์ของ หมาหรือแมวตัวนั้นให้ดีๆว่า ลักษณะสายพันธุ์ที่เราตั้งใจจะไปเอาเข้ามาเนี่ยมันเหมาะกับเราจริงไหมแล้วอยากจะให้ท่านเปิดใจ ในการ ดู หมาจรจัดหรือว่าแมวจรจัดที่มีมากมายในไทยอะครับในเรื่องของการลดจำนวนประชากรลองเปิดใจรับเลี้ยงพวกสัตว์ด้อยโอกาสพวกนี้เอาไปเลี้ยงดูที่บ้านแทนการซื้ออย่างเงี้ยครับมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างเงี้ยครับ
วันนี้นะคะปอก็ต้องขอขอบคุณพี่แอดดี้มากๆเลยนะคะที่ ให้เกียรติรายการของเรานะคะมาถ่ายทำแล้วก็ได้มาดูการทำงานการตัดขนสุนัขของพี่แอดดี้ใกล้ชิดแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆจิตอาสาด้วยนะคะที่มาช่วยกันช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือสุนัขจรจัดแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงหน้าปอจะพาไปพูดคุยกับผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเซฟโซลถึงการมาเป็นจิตอาสาของคุณแอดดี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราได้เห็นการตัดขนสุนัขของคุณแอ๊ดดี้ที่มาช่วยดูแลสุนัขที่มูลนิธิเซฟโซไปแล้ว ตอนนี้นะคะ ปออยู่กับคุณติ๊ก ผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเซฟโซค่ะ สวัสดีค่ะคุณติ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณติ๊กคะปออยากทราบนะคะว่า
ค่ะ
ทำไมคุณติ๊กถึงได้เริ่มดูแลสุนัขจรจัดคะ
ค่ะ ที่มีน้องหมามาเลี้ยงเยอะๆนะคะ ก็คือว่าเห็นเขาอะค่ะ ขับรถไปผ่านอะไรเงี้ยค่ะ เห็นเขาบาดเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อดช่วยเหลือไม่ได้ค่ะ แล้วก็อยากช่วยเขาค่ะ
อืม
ให้เขามีสวัสดิภาพในใช้ชีวิตให้ดีค่ะ หลายวันหลายเดือนเข้าก็ ค่ะ
จำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากที่เราขับรถไปเจอแล้วยังมีเหตุการณ์อื่นที่ทำให้เราได้เก็บเขามาเลี้ยงอีกไหมคะ
อ๋อมีค่ะ ก็เหมือนกับคนเขาเอามาทิ้งยัดกระสอบมาอะไรเงี้ยมาไว้ที่หน้าบ้านอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ นอกเหนือจากน้องหมาแล้วสุนัขแล้วยังมีสัตว์อื่นอีกไหมคะที่คุณติ๊ก
ค่ะ อ๋อมีค่ะ มีหมู มีเป็ดค่ะ มีน้องแมวค่ะ
หมูเป็ดแมว
มีค่ะ ค่ะ
ที่รับดูแลอยู่
ค่ะ
ปัจจุบันนี้สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในความดูแลทั้งหมดค่ะรวมทั้งน้องหมาน้องแมว
ค่ะ
เป็ดหมูอะไรเนี่ยมีทั้งหมดประมาณกี่ตัวคะ
เกือบ700ตัวค่ะ
เกือบ700ชีวิตที่อยู่ในมูลนิธิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และนี่คุณติ๊กมีวิธีการดูแลเขายังไงบ้างคะ
อ๋อ การดูแลคือมูลฝอยเขาค่ะ เราก็เก็บเช้าบ่ายอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้อาหารนี่คือให้3มื้อค่ะ เช้ากลางวันเย็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังๆมาก็2มื้อ ก็
อืม
หลังๆมาก็มื้อหนึ่งวันละมื้อค่ะ
มื้อหนึ่งวันละมื้อค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงให้น้อยลงเรื่อยๆอะคะ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอกับน้องๆค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้ค่าใช้จ่ายที่ทางมูลนิธิจะต้องแบกรับเนี่ยเป็นค่าอะไรบ้างคะที่ต้องใช้
ค่าข้าว ค่าอาหารเม็ดค่ะ
อืม
จิปาถะค่ะ สำลีเบตาดีนอย่างนี้ค่ะ
ค่ะสำลีเบตาดีนก็คือเป็นเหมือนยาสามัญ
ใช่ค่ะ ใช่ ต้องเหมือนกับใช้กับน้องหมาพิการค่ะ ล้างแผลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ที่มูลนิธิเรานะคะ มีสัตวแพทย์มา2ท่านนะคะ ที่ดูแลน้องหมาอยู่
อืม คุณติ๊กรู้จักกับคุณแอ๊ดดี้ได้อย่างไรคะ
อ๋อ อันดับแรกนะคะ คือติดตามผลงานพี่แอ๊ดดี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
นานหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ติดต่อไปค่ะ ก็เลยทีนี้พี่แอ๊ดดี้ก็เลยโทรมาบอกว่าโอเคมีไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยดีใจมากค่ะ
แล้วหลังจากที่พี่แอ๊ดดี้ได้ทำการตัดขนสุนัขไปแล้วนะคะ
ค่ะ
มีผู้ที่สนใจนำสุนัขที่ตัดขนใหม่เนี่ยไปอุปการะเยอะไหมคะ
มีมากค่ะ มีมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
แมวก็มีคนเอาไปเลี้ยงนะคะ ทั้งน้องหมาค่ะแล้วก็หมาพิการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีคนมารับเลี้ยงด้วย
ค่ะ ค่ะแต่ทราบมาว่าทางมูลนิธิจะมีการตรวจสอบก่อนว่าผู้ที่จะมารับอุปการะน้องหมาเนี่ยสามารถเลี้ยงน้องหมาได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตรวจสอบก่อน
ค่ะ
ต้องมั่นใจว่าน้องหมาไปอยู่ที่สบายแล้วค่ะ
ต้องมั่นใจว่าเขาจะไม่กลับไปเป็นหมาจรเหมือนเดิม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ คุณติ๊กอยากฝากอะไรถึงพี่แอ๊ดดี้บ้างคะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่แอดนะคะ ที่มาช่วยเหลือที่มูลนิธิเซฟโซนของเรานะคะ ไม่ใช่เฉพาะที่เซฟโซนที่เดียวนะคะ พี่แอดยังไปทุกๆที่ที่น้องหมาอยากได้ความช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ปออยากให้คุณติ๊กนะคะ ฝากเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลน้องหมาไปยังคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากนะคะ ถ้ารับเขามาเลี้ยงแล้วก็ดูแลให้ดีอะค่ะ ค่ะ อย่าปล่อยปละละเลย เดี๋ยวจะเป็นภาระของสังคมค่ะ
ค่ะ และอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นผู้ใจบุญแล้วก็เป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วต้องการจะช่วยเหลือทางมูลนิธิเนี่ยต้องทำยังไงได้บ้างติดต่อยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เฟซนะคะมูลนิธิเซฟโซนค่ะ หรือว่าเราก็อยากรับบริจาคนะคะ หรือว่าจะเข้ามาเที่ยวชมกับน้องๆได้นะคะ
ก็คือว่าถ้าอยากจะ ชอบสุนัข
ค่ะ
อยากจะรับน้องไปอุปการะก็สามารถเข้ามาที่มูลนิธิเซฟโซได้จังหวัดขอนแก่นหรือว่าเข้าไปติดตามข่าวสารได้ทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook Save Soul ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณติ๊กมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่อนุญาตให้ทางรายการปันฝันปันยิ้มมาถ่ายทำรายการ แล้วก็ได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลน้องหมานะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณติ๊กคะนี่คือข้าวสารจากบ้านฉัตรแก้วนะคะปอขออนุญาตเป็นตัวแทนส่งมอบให้กับมูลนิธิเซฟโซค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ รายการปันฝันปันยิ้มนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตมอบทุนทรัพย์จำนวนหนึ่งเพื่อบริจาคให้กับมูลนิธิเซฟโซค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัญหาสุนัขจรจัดจะไม่เกิดขึ้น ถ้าผู้เลี้ยงมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบไม่เลี้ยงตามกระแส และก่อนเลี้ยงต้องมั่นใจว่าจะสามารถดูแลพวกเขาไปได้ตลอดชีวิต ไม่ปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นภาระของสังคมและผู้อื่น ปอต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนช่วยเหลือสุนัขจรจัดทั้งที่นี่และที่อื่นๆทั่วประเทศค่ะ และที่ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือคุณแอ๊ดดี้ ที่เป็นผู้เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อมาเป็นจิตอาสาตัดขนสุนัขฟรี ให้น่ารักน่าสนใจจนมีผู้อยากนำไปอุปการะค่ะ วันนี้เวลาของรายการปันฝันปันยิ้มหมดลงแล้ว กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมง 5 นาทีทางช่อง 5 แห่งนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ปอและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
ป้าเลี้ยงมาตั้งแต่ปี45จนทั้งปีนี้62แล้วป้าไม่เคยท้อนะสู้ถึงไหนถึงกัน เพื่อเขาทำเพื่อเขา ป้าชื่อป้าวณีสัตยาลมตอนนี้ป้าก็ไปทำงานอยู่บริษัทเป็นแม่บ้านเขาแล้วก็ลูกเขาก็ส่งเสียจากเมืองนอกคือป้าไปดูแลสุนัขในกระทรวงสาธารณสุขแล้วเราก็ช่วยเหลือสุนัขทุกแห่งแล้วเรามาจับกลุ่มกันพวกน้องๆเขาก็เลยให้ป้าเป็นหัวหน้ากลุ่มคือต้องต่อสู้แล้วต้องมีความรักเขาจริงจัง ให้ความรักกับเขาเงินทองไม่ได้คิดเก็บไว้หรอกช่วยเหลือสุนัขเนี่ยหมดเราดูแล้วสุนัขเนี่ยเขาแบบว่าหนึ่งเขาถูกทอดทิ้งแล้วสองคนชอบฆ่าเขาแล้วเขาหากินเองไม่เป็นมีแต่คนชอบแบบว่าใจร้ายกับเขาอะเราก็รับไม่ได้ก็เลยช่วยดูแลในบ้านนี้เมื่อก่อนนี่มีประมาณเกือบ30ตายไปเดี๋ยวนี้เหลือ20ข้างนอกก็เมื่อก่อนนี่มี100 กว่าตัวแล้วก็ถูกวางยาไป40กว่าตัวตอนนี้ก็เหลือสัก 60-70 ตัว ก็ให้ตับแล้วก็ไก่ทอดบดละเอียดสุนัขข้างนอกเนี่ยป้าจะให้กินดีเพราะอะไรเพราะว่า วันนี้เราให้อาหารเขาอะบางทีพรุ่งนี้เราไม่เจอเขาแล้วเขาถูกวางยาตายมั่งถูกฆ่าตายมั่งเนี่ย ป้าเลยเน้นว่าข้างนอกได้ให้กินดีๆเพราะเราไม่รู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะเจอเขาไหม แหมไม่รู้จะพูดยังไงมันบอกไม่ถูกแต่มันมีความสุขอะ เพราะว่าเขาเห็นเราเขากระดิกหางมั่งอะไรมั่งมาหาเขาอะไรเงี้ยสรุปแล้วอ่ะคือให้ความรักเขาน่ะถ้าใครไม่สัมผัสไม่รู้นะเรารักเขาเขาก็รักเราสุนัขเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเพื่อนมนุษย์คนนึง เราคิดว่าเราอายุป่านนี้แล้วเราไม่ทำตอนนี้เราจะไปทำตอนไหนถ้าเราไม่ช่วยเหลือสังคมตอนนี้เขาเรียกร้องอะไรไม่ได้เราต้องลงมาช่วยเขา
ใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน